J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day. J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาอีกระลอกสอง เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆ อยากมาโรงเรียนกันใช่ไหมเอ่ย อยู่บ้านเหงาใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร อยู่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ ถึงโรงเรียนจะหยุดแต่การเรียนของเราไม่หยุดนะคะ ครูฝนเลยจะพานักเรียนไปเรียนรู้ทางออนไลน์กัน สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ อยู่หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด ค่ะ เรื่อง Food นะคะ ให้เด็กๆนำหนังสือ Let's Go นะคะ ขึ้นมาเปิด และเรียนไปพร้อมกับครูฝนกันเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ เรามาทบทวนความรู้กันดีกว่าค่ะ การทบทวนของครูฝนในวันนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ จากที่ทบทวนเป็นเนื้อหานะคะ วันนี้ครูฝนจะทบทวนในแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องที่เราเรียนมาแล้วนั่นเองค่ะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดนะคะ จะอยู่หน้าที่ ห้าสิบห้า ค่ะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า ห้าสิบห้า นะคะ จะมีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันค่ะ ก็จะมีกรอบข้อความมาให้ทั้งหมด ห้า ข้อความนะคะ และให้เด็กๆนำมาเติมให้สัมพันธ์กับภาพนั่นเองค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เขาให้คำตอบมาว่า it is a short pencil นะคะ มันคือดินสอสั้น เด็กๆคิดว่าเขาจะถามว่าอะไรคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งเขาก็เลยตอบว่า what is it นะคะ what is it มันคืออะไรนะคะ เขาก็เลยตอบว่า it is a short pencil นั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถทำลงในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ หน้าที่ ห้าสิบหก ค่ะ ก็จะมี สอง ข้อด้วยกันคือข้อ B และก็ข้อ C ใช่ไหมคะ เรามาดูข้อ B กันก่อนค่ะ ข้อ B ก็จะมีทั้งหมด สี่ ข้อค่ะ ให้แต่ละข้อนะคะ เด็กๆสังเกตรูปแมวค่ะ แล้วบอกว่าแมวอยู่ที่ไหนของกระเป๋านะคะ bag แปลว่ากระเป๋านะคะ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด สี่ คำ ซึ่งเป็นคำที่เราเรียนไปแล้วนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถดูในตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ The cat is in the bag ก็คือแมวอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมคะ ต่อมาข้อต่อมาเด็กๆก็ดูภาพว่าแมวอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็เลือกใช้คำให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นข้อ C นะคะ จะเป็นการถามเกี่ยวกับจำนวนนะคะ how many นะคะ ซึ่งครูฝนเคยสอนเราไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการถามจำนวนว่า เราอยากรู้ว่าของสิ่งนั้นมีจำนวนเท่าไหร่ เราก็จะใช้ how many ใช่ไหมคะ ซึ่งข้อ C นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ ภาพแรกเป็นภาพจิ๊กซอว์ใช่ไหมคะ เราก็จะถามว่า how many puzzles are there นะคะ จิ๊กซอว์มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ เวลาตอบนะคะ ก็จะตอบ there are two puzzles นะคะ There are two puzzles นั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ เด็กๆสามารถทำลงในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ เมื่อเรานะคะทบทวนความรู้ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มเรียนเรื่องต่อไปกันเลยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะอยู่ในหน่วยที่ เจ็ด นะคะ เรื่อง food นั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือแล้วเรียนไปพร้อมกับครูฝนเลยนะคะ หน้าแรกค่ะ จะเป็นการสนทนานะคะ ระหว่างผู้หญิงสองคนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังไฟล์เสียงกันเลย
Track fifty-one, Unit seven, Food. Let's start. A. Let's talk.
I'm hungry. I want an apple.
I'm thirsty. I want juice.
Here you are.
Thank you.
You're welcome.
Track fifty-one, Unit seven, Food. Let's start. A. Let's talk.
I'm hungry. I want an apple.
I'm thirsty. I want juice.
Here you are.
Thank you.
You're welcome.
เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ฟังไฟล์เสียงไปแล้ว เรามาแปลความหมายกันดีกว่าค่ะ มาดูผู้หญิงผมสีดำกันนะคะ ผู้หญิงผมสีดำพูดว่า I'm hungry I want an apple นะคะ เขาบอกว่าฉันหิวนะคะ ฉันต้องการแอปเปิลนั่นเองค่ะ มาดูผู้หญิงผมสีทองนะคะ I'm thirsty I want juice นะคะ ฉันกระหายฉันต้องการน้ำผลไม้นั่นเองค่ะ ต่อมาภาพข้างล่างนะคะ ผู้หญิงผมสีดำก็เลยตอบว่า here you are นะคะ อยู่นี่ไง ผู้หญิงผมสีทองก็เลยตอบว่า thank you ผู้หญิงผมสีดำก็ตอบว่า you're welcome ไม่เป็นไรนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการร้องเพลง I want an apple นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ร้องตามนะคะ ร้องไปด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปร้องเพลงกันเลย
Track fifty-three, B. Let's sing. I want an apple.
Apples, apples, where are the apples? I'm hungry. I want an apple. Apples, apples, where are the apples?
Here you are.
Thank you. Thank you very much. You're welcome. Thank you very much. You're welcome. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you very much. You're welcome.
Track fifty-three, B. Let's sing. I want an apple.
Apples, apples, where are the apples? I'm hungry. I want an apple. Apples, apples, where are the apples? Here you are. Thank you. Thank you very much. You're welcome. Thank you very much. You're welcome. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you very much. You're welcome.
อันดับแรกเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนค่ะ
Track fifty-seven. Let's learn. A. Practice the words. Number one.
An orange.
Number two.
A banana.
Number three.
A soda.
Number four.
A milkshake.
Number five.
A cookie.
Number six.
A sandwich.
Number seven.
An egg.
Number eight.
A salad.
Track
หลังจากที่เรานะคะเรียนรู้เรื่องคำศัพท์ไปแล้วนะคะ มีทั้งหมด แปด คำด้วยกันนะคะ เด็กๆฝึกอ่านแล้วก็ฝึกจำด้วยนะคะ ประโยคหลักนะคะที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ what do you want นะคะ what do you want แปลว่าคุณต้องการอะไรนั่นเองค่ะ เป็นการถามนะคะว่าเด็กๆต้องการอะไรนั่นเองนะคะ เรามาดูเวลาตอบนะคะ เมื่อมีคำถามถามว่า What do you want นะคะ เด็กๆก็ต้องตอบว่า I want นะคะ แล้วก็สิ่งของที่เด็กๆต้องการนะคะ เช่นเด็กๆต้องการ I want candy ฉันต้องการลูกอมนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคแบบเต็มๆกันเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะ What do you want นะคะ I want a soda นะคะ อีกครั้งนะคะ What do you want I want a soda นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเข้าใจกันแล้วนะคะ เราก็จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดของภาษาอังกฤษขึ้นมานะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ เราจะเริ่มทำที่หน้า ห้าสิบเจ็ด นะคะ จนถึงหน้า ห้าสิบเก้า ค่ะ เรามาดูหน้า ห้าสิบเจ็ด กันค่ะ ก็จะเป็นการเติมคำนะคะ ระหว่าง hungry กับ thirsty นะคะ ซึ่งครูฝนก็จะมีการแปลไว้ให้แล้วว่า hungry แปลว่าอะไรนะคะ แล้วก็ thirsty แปลว่าอะไรนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ หน้าต่อมานะคะ ก็จะเป็นการเติมคำศัพท์ที่หายไปให้ตรงกับภาพนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ หน้าที่ ห้าสิบแปด นะคะ ก็จะเป็นการวงกลมคำศัพท์ให้ตรงกับภาพนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เขาถามว่า what do you want นะคะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ ภาพที่หนึ่งเป็นภาพ robot หรือว่าหุ่นยนต์นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราก็จะตอบว่า a robot นะคะ เราก็วงกลมคำศัพท์ให้ตรงกับภาพนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หน้าที่ ห้าสิบเก้า ค่ะ ก็จะเป็นการตั้งคำถามนะคะ โดยให้เด็กๆสังเกตจากคำตอบก่อนนะคะ คำตอบก็จะอยู่ข้างล่าง ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เขาตอบว่า I want an egg นะคะ เขาตอบมาว่าฉันต้องการไข่นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องสร้างคำถามนะคะ โดยตัวอย่างนะคะ what do you want นะคะ ก็ตอบว่า I want an egg นะคะ แล้วก็เด็กๆให้วงนะคะ รูปภาพให้ตรงตามคำศัพท์ที่เขากำหนดมาให้ด้วยนะคะ สามารถทำลงในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ เรายังอยู่หน้าที่ ห้าสิบเก้า อยู่นะคะ แต่จะเป็น part D ข้างล่างนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นการวงกลมภาพนะคะ ให้ตรงกับคำศัพท์ที่กำหนดให้ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ I want a banana and orange นะคะ ฉันต้องการกล้วยและก็ส้มนะคะ เด็กๆก็หาภาพกล้วยกับส้มนะคะ ถ้าเจอแล้วก็วงกลมได้เลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ I want a sandwich and salad นะคะ แซนด์วิชกับสลัดนะคะ คือภาพไหนเด็กๆก็วงกลมนะคะ แล้วก็ข้อสาม ข้อสี่ เด็กๆทำเองนะคะ สุดท้ายนี้เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ และอย่าลืมส่งการบ้านกันด้วยนะ เจอกันครั้งต่อไปค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ ครูฝนขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนอ่านหนังสือด้วยนะคะ เจอกันต่อไปครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.